ริสา เดี๋ยวเราจะไปไหนคะ
ไป ป้อแหล่
พ่อแลมืออะไร <laughs> ไป camping ตื่นเต้นไหมจ๊ะ
ตื่นเต้น
แต่หนูยังไม่ลุกจากเตียงเลยนะจ๊ะคุณสวย ลุกก่อนไหมจ๊ะ
แม่เลย
<laughs>
สมาชิกครบครับ
เย
camping trip แรกของพวกเรานะครับ
ลิ สา
camping trip แรกของลิสาแล้วก็
ใช่ ของพวกเราทุกคน
ของมิมีกับป๊าป๊าด้วย
ตื่นเต้นมากเล
มิมีเคยไป camping ไหม
ย เคยไปตอนเข้าค่ายลูกเสือ
แต่ไม่เคยด้วยกันกับป๊าป๊านะ
ไม่เคย ลิสาเคยไหมคะ ลิสาเคยไป camping ไหม
<laughs>
อ้าว หนูเคยไป camping แล้วเหรอลูก
รู้ไปกับใครมาคะทำไมป๊าป๊ากับมิมีไม่เห็นรู้เรื่องเลย ตอนนี้เรากำลังจะไป ผา
ไทยร็อก
ไฮร็อกก่อน
ไทยร็อก
อ๋อไทร็อกผาไม่ใช่ไฮร็อกที่เป็นวงดนตรีใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
โอเค
ป่าไทยร็อกค่ะไปถ่ายละคร
ไปถ่ายละครก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไป camping กันที่อุทยานแห่งชาติ เขาใหญ่ถ่ายละครไม่น่าจะนานมากถ้าเล่นได้ดี
อืม
ส่วนใหญ่
หนึ่งฉาก
<laughs> หนึ่งฉาก
แล้วเป็นฉากที่กำลังจะตาย
ใช่
ก็น่าจะดีแหละ ไม่ดีหัวเราะ
ง่ายอย่างเงี้ยเหรอ อ่า
<laughs>
ตาย เอ้ย
ตอนนี้ก็มาถึงที่ กองถ่ายละครของพี่ตู่แล้วค่ะ คนที่มานั่งรอแบบเรานั้น นี่ <laughs> พาลูกมาลำบากเนาะ
เดี๋ยวแป๊บเดียวถ่ายแป๊บเดียว
พี่แอฟพี่แอฟ
พี่แอฟทักษะออน
เมียพี่ตู่ในละคร
นี่เมียจริงอยู่นี่นี่ สวยกว่าตั้งเยอะพูดถึง หมายถึงพี่แอฟนะสวยกว่า
พี่ต่ออยู่ใน
พี่ต่อกำลังเปลี่ยนชุดอยู่
พี่ต่อเปลี่ยนชุดอยู่ในเต็นท์
เราไปดูไหม
เดี๋ยวเราจะไปดูพี่ต่อเปลี่ยนเสื้อผ้าในเต็นท์กัน ไปเลยครับท่านผู้ชมต่อครับ
ครับพี่
สะดวกไหมครับ
ฮะ
พี่จะเข้าไปถ่ายบล็อก
โอ้
สะดวกไหม
เอ่อตอนนี้ไม่เลยครับพี่
อ๋อโอเค
พอดีผมถอดท่อนล่างอยู่ฮะ
โอเคครับ
มีหลักฐานออกไปด้วยฮะ
โอ้เมื่อกี้เห็นขาไปปลายนิดนึง
ฮัลโหล
สบายที่สุดในกองละครคือคนนี้
ทำไมคะยังไง
นะครับ มี คนคอยประเคนน้ำคอยถือพัดลมให้ดูพัดลม
พัดลม
และนี่ <laughs> ตัว นักแสดงคนอื่นนั่งร้อนกัน
สงสารน่ะนี่พี่ตู่กำลังจะไปถ่ายละครแล้วนะคะ
เมียมากองละครก็ต้องเดินกลางร่มให้เมียนะครับ
<laughs>
นี่คือความเป็นจริง
มันคือสิ่งที่ต้องทำค่ะ นี่ผู้กำกับของเรานะคะ <laughs> แต่งปิด <laughs> พี่สันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ถ่ายละครไม่น่าจะนานมาก
ตอนนี้กำลังจะไปที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วนะคะ ลิสาตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นที่จะไปทำอะไรคะ
ไปจำปี
ถึงแล้ว อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วครับ และนี่คือของที่เราแพ็คถึงตีสองเมื่อคืนนี้
มือใหม่ หัดกางเต็นท์
ไปดีกว่า เดี๋ยวจะ
ไปค่ะ
แสงหมด
ลิสานี่เราถึงแล้ว ไหนกวาง โอ้ใช่ ไปดูไหม
ไปดีกว่า
โอ้ยเพี้ยนไปแล้ว น่ารักไหม เนื่องจากวันนี้เรามาถึงเย็นนะคะ ก็จะมืดนะ อ๋อ
เยี่ยมยอด ขอบคุณนะครับน้อง
ๆ เย้ เต็นท์เราเสร็จแล้ว <laughs> กว้างเหลือเกินใช่ไหม ตื่นมาแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งค่ะ ตื่นโดย เด็กหญิงลาริสาที่ปลุกทุกคนในเต็นท์นี้ ลิสาล่ะ เมื่อคืนหลับสบายไหมคะ สดชื่นไหมสดชื่นไหม
สดชื่นอยู่คนเดียวเลย
เราจะเดินไปตรงนี้นะคะ ข้ามสะพานลำตะคองไป เข้าไปในป่า ลิสาอยากไปดู ชะนี ไม่รู้จะเจอเปล่านะ ดูหน้าดูดูหน้าลิสา ตื่นเต้น ลิงลิงพี่สาเรียกสิ
ลิงลิง
ลิงออกมาไหม
ลิงออกมาไหม
ลิสาอยากเจอจ้า
ลิสาอยากเจอจ้า
มิมิ
ฮะ
อุลิสาเกาะ เกาะเหมือนลิง
ป๊าป๊าเมื่อกี้พาลิสาไปดูอะไรมาคะ
พาไปดูกวางฝั่งตรงนู้นมาครับ
แล้วเป็นไงบ้างคะ
เหมือนกวางที่อยู่ฝั่งนี้เป๊ะเลยครับ
อ๋อเหรอแล้วได้ไปจับกวางอีกไหมคะ
ไม่ละครับเพราะตรงนู้นเขาอยู่กันหลายตัวเลยครับ แล้วก็มีตัวมีเขาด้วยครับ
กลัวใช่ไหม พุ่ง
ป้าไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับ
<laughs> ให้มารีลอง ลองดูซิว่าจะจับกวางได้ไหมตัวนู้นไงตัวที่นอนอยู่อะ
ซึ่งใส่ขาเสียงดังไงก็หนีบอกไม่ได้ไม่ได้ผู้หญิงคนนี้หนีหนีหนี
มาลียืนเต้นท่าลิงตรงนี้ดิเดี๋ยวมันมาอ่ะเต้นท่าลิงดิเดี๋ยวมันมา ไหนลิสาทีนี้ขอรีวิวชุดหนูหน่อยค่ะ โอ้โห
ชุดหนูเนี่ย มันเกินหน้าเกินตามากเลยนะคะ
นี่ลงมาเล่นลำธารแล้ว เออมีเด็กเขาใส่ชุดเต็มเขานึกว่าเขาจะได้ว่ายน้ำ
มาล่ะ ไปเดินแฟชั่นโชว์ เย็น เย็นไหม
เย็นไหม ลงไปทั้งตัวเลย ลิสาชอบไหม ไหนลิสาลองสาดน้ำใส่ปลาดิ
น้ำเย็นมากครับน้ำเย็นมากโอ้ยโอ้ยมือถือไม่มี อ๋อกระทิงครับไม่ได้ออกมาบ่อยๆนะครับกระทิง มาเป็นฝูงเลยวันนี้ไปแล้วเหรอครับยังเห็นอยู่ไหมฮะ กระทิงตัวสุดท้ายแล้วนะครับอยู่กันเป็นฝูงเลยนะครับเม่นลูกเม่น
ป้าเห็นไหม
วิหน้าตาน่ารัก
ตาย
หน้าตาน่ารักจังเลย
ขนมาสวยจังเลย
แม่กินอะไร
เอ๊ะแล้วเวลาที่ก็เคยไม่มี
เม่นกินแมลงลูก
โอ้
ตัวใหญ่มากเลย
เหมือนในหนังสือ หมาจิ้งจอกค่ะ
ตอนนี้ออกเยอะพี่บอก
โอ
นึกว่าตัว้เดิม
ไปแล้ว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 
ไปแล้วตากล้องคนนี้ดีจริงๆถ่ายเห็นชัดทุกอย่าง
นี่ค่ะเห็นนกฮูกไหมลูก
นกกุ๊กจะโต
จีบกันเหรอ
ใช่นกฮูกตาโตลูก
กินเหยื่อ
เย้ นี่ก็คืนที่สองแล้วนะคะที่เรามานอนเต็นท์ป๊าป๊าว่า ชอบไหม
ถ้าชอบชอบอยู่แล้วอะชอบกางเต็นท์อยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้ทำนานมาก
อืมอืมหนูทำล่าสุดก็ค่ายลูกเสือ
ไม่ได้ไม่ได้ทำแบบยี่สิบปีได้มั้ง
อะ เออลาลิสาละลูก
ยับ
นี่กางเต็นท์ครั้งที่เท่าไหร่ละคะ
ไปยับไปยับ
โอเค
อยู่ในโลกอยู่ในโลกของเขาเองแล้ว
ป๊าป๊าคิดว่าจะมาอีกไหม
มาอีกก็ซื้อเต็นท์แล้วนี่
ลิสาลิสาจะมากางเต็นท์อีกไหมคะ
อยากมาตั้งแต่อีก
สนุกไหมคะ
สนุก
นาน่า ชอบไหม กางเต็นท์
สนุกค่ะ
ง่วงยัง
<laughs> มาอีกไหม
มากค่ะ
อืมทำไมนาน่าไปเสียงสองอีกแล้วอะ ถ่ายวิดีโอทีไรเป็นเสียงมาค่ะ สามทุ่มแล้วเนี่ยปกติอยู่บ้านก็นอนแล้วมาค่ะ เป็นยังไงสำหรับคนนี้เขาที่เขากางเต็นท์เป็นประจำอยู่แล้วอะนับร้อยครั้งในชีวิตอะ อันนี้โอเคไหม
อันนี้แฟนซีค่ะ like a The wedding tent เลยอย่างก่อน
เอามาลิ
ขโมยซีนตลอด
มาลิ มาลิอ่ะ
นี่เขาถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย
ถ่ายวิดีโอนาน่าอยู่แล้วมาลิก็เดินตัดหน้าไปแล้วก็ยังไม่พูดอย่างก่ออีก
โอเคลิสา good night โอเค
ก็ไง
ใช่ไหม
love you
จุ๊บจุ๊บ
Love you.
ฮ่าฮือ
เช้าวันที่สามแล้ว
คือแล้วต้องพูดว่าอะไรคะ
แม่
ต้องพูดว่า good morning
จีแม่
โอ้
กวนอะกวนอะกวนอะ
อืม อืม อืม
ก็ตอนนี้นะคะเรากำลังจะ เริ่มทยอยเก็บของเพราะว่า
จีแม่ จีแม่
เอ่ออยากเก็บทุกอย่างอยากลงไปเร็วหน่อย อยากจะไปสวนสัตว์
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะไปโบนาซ่าใช่ไหมเขามีสวนสัตว์ก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
น่าจะกินอาหารกลางวันที่นั่น แต่เดี๋ยวเราเก็บเต็นท์ก่อน
ใช่ครับ
เพราะว่านี่คือการเก็บเต็นท์ครั้งแรกนะครับ แล้วก็ เราไม่แน่ใจจริงๆว่าเราจะแพ็คทุกอย่างลงในถุงให้มันเล็กเท่าเดิมได้หรือไม่
แล้ว แล้วไม่ใช่ในถุงนะ ในรถด้วย
อืม
ฮัลโหล
ฮัลโหล
คุณกำลังประสบปัญหาอะไรอยู่คะ
ไม่มีปัญหาอะไรนี่จ๊ะ
อ้าวเหรอจ๊ะ
จ้ะ
มาช่วยจับ
ทุกอย่างลงตัวได้ด้วยดีจ้ะ ฮ่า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  กิจกรรมสุดท้ายแล้วครับของของทริปเราครับ ดูสัตว์ แล้วก็กลับกรุงเทพ
โอเคได้ค่ะ เราต้องไปตรวจคัดกรองก่อนนะคะเชิญข้างในข้างบนค่ะ
ไปไปวัดอุณหภูมิก่อนครับ เดี๋ยวสัตว์จะติดโรคจากเรานะครับ
โอ้
โอ้ ชื่อของม้าเป็นภาษาอังกฤษคือ Shetland Pony ซึ่งม้าแคระชนิดนี้มีถิ่นกำเนิดบนเกาะเชตแลนด์ทางตะวันออกเฉียงเหนือของสกอตแลนด์ครับที่มาตั้งแต่ยุคสำริด
งั้นป้าต้องพูดภาษาสกอตแลนด์กับมันสิ
พูดไม่เป็น มา
ไหนลิสาจะป้อนอาหารกวางไหมคะ
มากับลิสา เขาไม่ดุเราเพราะ
เออ
ยิ้มหวานให้กวางด้วย หายดิ
ไปต่อไปต่อ
ชอบชอบชอบ
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอก
ลิสามีแครอทให้ เออ
เออ โอ้รีบเชียวเธอเธอเธอตะกะมากเลยอ่ะ
สิงโต
สิงโตสิงโตสิงโต สิงโต
โอ
มีข้นยาวยาวสิงโตมีหนวดขาวขาวมีเขี้ยวยาวยาวดูน่า
มีเขียวยาวยาวดูหน้า
กลัวตัวใหญ่สิงโตดูน่ากลัว
ไหนต้องทำเสียงยังไงลิสา
บ้า
You can really dance.
อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ
จิ้มจับ จับ ตะไคร้กดละกดแชร์ช้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย